สวัสดีครับท่านผู้ชมเดี๋ยววันนี้เราจะ นี่ครับ มันขาดคาผนังเราจะเอาออกยังไงไปดูกันครับง่ายๆไม่ยุ่งยากครับเอาช่างทำเออนะครับ ต่อเข้าไปนะครับ นี่ครับต่อเข้าไปให้แน่นๆแล้วก็ใช้กุญแจขัน มันก็จะออกอย่างง่ายดายครับเป็นเทคนิคง่ายๆในการ ทำงานครับเพราะว่า ถ้าก๊อกหรือว่าแป๊บก๊อกขาดคาผนัง มันก็จะออกอย่างง่ายดายครับท่านผู้ชม ไม่ยุ่งยาก สำหรับงานประปา นั่นแหละครับ นี่ครับออกมาแล้ว โอเค ง่ายๆครับ
ตัดออกด้วยนะ
เป็นเทคนิคดีๆนำมาฝากท่านผู้ชมนะครับ โอ้เกลียวในหมุนเข้าไปเลยทีเนี้ยจบเลยจบงานเลยครับ
ต้องต่ออีกปะเนี่ย
ขอบคุณไม่ต้องตอบขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมครับ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ